สวัสดีครับทุกคนช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม และนี่นะครับบริเวณโดยรอบของวันนี้นะครับ ตอนนี้คนจะเที่ยวนะครับก็มาเที่ยวตอนเวลาเที่ยงตรงนะครับ ทุกคน อยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้บรรยากาศคือแดดร้อนมากๆนะครับผม และนี่นะครับที่เราจะไปชมกันที่แรกนะครับก็คือ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ แต่มองด้วยตาเปล่าคือสวยมากๆเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ก็จะมีศิลปะที่เป็นลูกแก้วนะครับ สวยงามมากๆ น่าจะจัดให้เข้ากับชื่อว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผม และนี่นะครับวิวทิวทัศน์นะครับ ทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับผม นี่นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางกันนะครับ และนี่นะครับผมก็แพลนให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูตรงกลางนะครับผม ซึ่งสวยงามมากๆนะครับผมคนจะเที่ยวชอบมากๆเลยนะครับ คนจะเที่ยวนะครับ เคยมาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เมื่อ นานมาแล้วนะครับ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะครับ ทุกคนน่าจะเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่มานะครับผม นี่นะครับวิวทิวทัศน์นะครับ ก็ติด ภูเขาอยู่บนภูเขาซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน ด้านล่างที่ส่องไปนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ วิวที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจะมีพระ อ่าเขาเรียกว่าพระหยก อะไรนะพระหินหยกนะครับ ส่วนนี้ครับก็จะเป็น เจดีย์นะครับผมที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม บรรยากาศก็สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปเข้าไปชมบริเวณ ด้านในนะครับผม และนี่นะครับบริเวณด้านในของอ่าใต้ฐานของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ด้านในก็จะจัดจัดวางพระพุทธรูป พระปฏิมาขนาดเล็กนะครับ ไว้ข้างในนี้นะครับผมให้เรามากราบไหว้ขอพรนะครับผม นี่นะครับ เป็นการจัดที่สวยงามมากๆ และตอนนี้นะครับก็พาทุกคนขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับผม ไปดูกันว่าบริเวณชั้นสองนะครับ จะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ นี่นะครับ ตามคนจะเที่ยวไปเลยนะครับผม และนี่นะครับก็จะมีคุณแม่กับคุณลูกนะครับ พากันมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยว ไหว้พระชมความงดงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผม และนี่นะครับผมก็เข้ามาบริเวณด้านในของชั้นสองแล้วนะครับ ทุกคน บริเวณด้านในของชั้นสองนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางนอนอย่างนี้นะครับผม ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นสีชมพูงดงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน ข้างในนี้คือสวยงามจริงๆนะครับผม และนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแบบโดยรวมนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะครับผม และนี่นะครับผม ทุกคนเห็นตรงสบายท่านไหมครับ ก็จะติดเพชรสีชมพูนะครับ น่าจะเป็นคริสตัลนะครับผม เป็นเพชรอ่าเพชรรัสเซียครับผมขอโทษนะครับ และนี่นะครับประดับประดาไปด้วย ศิลปะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ อันนี้รอยพุทธบาทนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมบริเวณโดยรอบนะครับ ว่ามีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับ และนี่นะครับก็เป็นพระแกะสลักนะครับ เป็นพระหินแกะสลักนะครับ ทุกคน ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ บริเวณด้านในนี้นะครับ เห็นไหมครับผม และต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาชมวิวบริเวณโดยรอบนะครับ นี่นะครับผม วิวบริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ เจดีย์กันเลยนะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาที่เจดีย์แล้วนะครับ เรามาชมความงดงามของเจดีย์นะครับผม ซึ่ง เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยที่คนจะเที่ยวมานะครับ อยากจะบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบมากๆเลยนะครับ เป็นสถานที่งดใช้เสียงนะครับ และคนคนมาเที่ยวก็คือมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าจะจะไม่มาเยอะเท่าปัจจุบันนี้นะครับผม และนี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน ก็จะประดับประประดับประดาตกแต่งด้วยอ่าเขาเรียกอะไร ฝาถ้วยเบญจรงค์นะครับผม ที่หลากหลายสีสัน ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ แล้วก็จะมีประดับประดาเป็นลูกแก้วสีต่างๆนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นถ้วย ฝาถ้วยเบญจรงค์นะครับผม หลากหลาย แล้วก็เป็นหินประดับหินสีต่างๆนะครับผม นี่นะครับผมดูสิครับสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะครับ คนจะเที่ยวเองก็ดูแล้วก็รู้สึกว่า บุคคลที่คิดเนี่ยครับผมหรือพระอาจารย์ที่ท่านดูแลที่นี่นะครับ ที่ท่านคิดก็คือแบบสุดยอดไอเดียจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับเข้ามาไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตรงนี้นะครับ คือด้านบนเขาปิดนะครับ ทุกคนไม่สามารถเข้าไปชมได้ ทีนี้เราก็สามารถ ไหว้ตรงนี้ได้นะครับผม ไหว้พระบรมสารีริกธาตุตรงนี้นะครับ คนจะเที่ยวก็ไหว้ขอพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ผมปราศจากทุกโศกโรคภัยนะครับ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ไปที่ ไปทิศทางไหนนะครับ ก็ขอให้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ทุกคน และนี่นะครับดอกไม้ที่สำหรับไว้ไหว้พระบูชานะครับผม นี่นะครับผมพาเพื่อนๆขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองนะครับ ทุกคนจะเห็นไหมครับว่า บันไดนะครับก็จะประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องสีต่างๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมองเห็นวิวที่งดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรนะครับ เพื่อนๆครับที่เห็นมัวๆนั่นนะครับ ไม่ใช่หมอกอะไรนะครับ แต่เป็นควันนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่ นั่งรถมานะครับ ก็เห็นภูเขาถูกไฟไหม้นะครับ ผมก็ น่าจะเป็นมลพิษนะครับ ก็เป็นควันนะครับผม ไม่ใช่หมอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ และนี่นะครับก็เข้ามาชมบริเวณด้านในแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นเป็นภาพวาด เกี่ยวกับ ทศชาตินะครับ เกี่ยวกับพุทธเจ้าก่อนจะเป็นพุทธเจ้านะครับ ก็คือ ชาดกต่างๆนะครับ ผมของ พระเวสสันดรนะครับ ผมเป็นศิลปะแบบไทยๆนะครับ ผมงดงามและสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดับคริสตัลนะครับผม ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่าเขาปิดชั้นบนไม่ให้ขึ้นไปนะครับ เราก็ได้แต่ดูบริเวณด้านนอกนะครับ นี่นะครับ ความสวยงามของบันไดทางขึ้นนะครับ ประดับตกแต่งได้สวยงามจริงๆนะครับ ทุกคนเป็นไอเดียที่ ดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นวิวเหมาะกับการถ่ายรูปนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มองจากทางนี้ก็จะเห็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่งดงามมากๆนะครับ อยู่ท่ามกลางภูเขาเลยนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ